ยังอยู่ที่เก่าที่เดิมเด้อ ยังอยู่จำปาสัก อยู่ฝั่งลาวอยู่ โอ้ มีด่านตำรวจทางหน้า <laughs> ตำรวจตั้งด่านตัวนี้ นั่งกินกาแฟอยู่นี่ออกมานี่เห็นด่านเลย <laughs> ฮัลโหล สบายดี ตอนนี้น้องกะอยู่ที่ร้านข้าวเปียกเนาะ มาแวะกินข้าวเช้า ข้าวเช้ามื้อนี้ก็กินเวลา 10 โมง 10 โมง 40แล้ว สิเข้าตอนเที่ยงแล้ว สิเป็นข้าวเที่ยง ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงของน้องนี่ก็คือกินพร้อมกันเนาะ <laughs> ตอนนี้น้องอยู่ร้านข้าวเปียก ก็ร้านก็เป็นร้านข้าวเปียกแคมทาง ยังอยู่ที่เก่าที่เดิมเด้อ ยังอยู่จำปาสัก อยู่ฝั่งลาวอยู่ เนี่ย ร้านนี้นี่ ร้านนี้ที่เพิ่นขาย ร้านนี้นี่ที่เพิ่นขายนี่เนาะ ก็สิมีข้าวเปียก มีเฝอ แล้วก็มีร้อนเนาะ จะมีแต่สามอย่างนี้ น้องก็สั่งไปแล้วเนาะ น้องสั่งข้าวเปียก ข้าวเปียกหมู เดี๋ยวนั่งท่าเพิ่นเฮ็ดแล้วก่อน มีแต่กาแฟบ่ บ่มีโอวัลตินหวะ โอวัลตินนี่เด้อจอกหนึ่ง นี่ตอนนี้ข้าวเปียกน้องก็ได้แล้ว อันนี้เป็นข้าวเปียก ส่วนอันนี้แม่นเฝอ อันนี้ เส้นเฝอประเทศลาวนี่เป็นคือเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเรือแนวนี้เนาะ ก็เป็นเส้นแนวนี้คือกัน แล้วเพิ่นก็มีมาผักกับมาพร้อม ผักกับของเรา เดี๋ยวน้องกินข้าวเปียกก่อนเด้อ ตอนนี้น้องก็ปรุงข้าวเปียกแล้วเด้อ แล้วน้องสังเกตอย่างหนึ่งก็คือคนไทยอาจจะบ่ชิน หรือว่าอาจจะบ่เคยเห็นเนาะ ก็คืออยู่ลาวนี่ อยู่ร้านนี่ อยู่จำปาสักเนาะ เพิ่นมักจะใช้ช้อนแบบนี้เนาะ เวลาน้องกินข้าวเปียก น้องไปกินหลายร้านแล้วน้องสังเกตเบิ่ง นี่มันจะเป็นแบบนี้เลย ช้อนมันจะเบา เดินทางต่อ โอ้ มีด่านตำรวจทางหน้า <laughs> ตำรวจตั้งด่านตัวนี้ นั่งกินกาแฟอยู่นี่ออกมานี่เห็นด่านเลย <laughs> ตอนนี้น้องกาขึ้นรถแล้วเนาะ เมื่อกี้นี่กินข้าวนี่หมด70,000 70,000นี่น้องถามว่าน้ำนี่จอกเท่าไหร่เพิ่นว่าน้ำนี่ <coughs> น้ำนี่ที่น้องสั่งนี่เนาะเป็นน้ำกาแฟกาแฟโอวันป่นโอวัลติน จอกละ10,000น้ำจอกละ10,000สองจอกก็20,000 20,000ลบ70เหลือ50 50นี่เพิ่นว่ากระเปียกกับเฝอนี่ราคาเท่ากันเนาะแปลว่ากระเปียกนี่ถ้วยละ25,000เฝอก็ถ้วยละ25,000 25,000นี่ตกเงินบาทก็ประมาณ50 บาท ทั้งหมดนี้รวมทั้งหมดนี่ <coughs> รวมทั้งหมดนี่70,000 70,000นี่ตกเป็นเงินบาทนี่140 บาท ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ตอนนี้น้องก็อยู่ที่ด้านทางฝั่งลาวเนาะ น้องก็จะข้ามกลับทางช่องเม็กคือเก่า ตอนนี้น้องจำออกเมืองแล้วก็คือออกมาจากฝั่งลาวแล้ว แล้วก็ ทางลงนี่เห็นเพิ่นขายอีหยังบักหลาย เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นขายอีหยังแน่ ทางนี้ อ๋อถ่ายนี่เด้อ
ถ่ายรูปลูกถ่ายรูป
อันนี้เห็ดบ่
เฮ็ดบดลูกเฮ็ดบดปลา
เห็ดบดปลา อันนี้แม่นหยังด
ดอกกระเจียวลูก
อกกระเจียว เอาเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังกิน
เอาไปลวกลูกก็ไปลวกกินกับป่นกับแจ่วกับหยังเฮาเด้
โอ้ อันนี้
เป้ง
ฮะ
แม่เป้ง
แม่เป้ง เป็นหยังคือเอิ้นแม่เป้ง
แม่เป้งแม่มดแดงหั่นเด้ลูกเออหั่นเด้แบบนั้นเด้แบบไข่
อ๋อ แม่มดแดง แม่เป้ง โอ้ เดี๋ยวเราขอทายนี่เด้อ อันนี้หมากกระบกเนาะอันนี้
แม่นกระบอก
ป้าขายถุงเท่าไหร่หมากกระบกนี่
20 บาทตัวนี้50 บาทลูกเอา 100ก็แถมถุง20
โอ้
บาทถุงหนึ่งซิมบางทีละขัวใหม่ๆ
ตัวนี้ 10 บาทตัวนี้50 บาท
แม่น
50 บาทนี่ได้จักขีด
บ่จาก
อ๋อ
หายโลดลูกบ่ได้ติด
ขายโลดเนาะ <laughs> อันนี้ไข่มดแดง
ใส่หมดเลย
ข้าวเม่าว่าอันนี้ข้าวเม่าว่าอันนี้
ข้าวเมาตัวนี้อ้าว
โอ้ข้าวเม่า
กระเจียว
มีแล้วเนาะยามนี้ข้าวเม่า
ข้าวเมาหน้าแซ่งนะ
ข้าวเม่าหน้าแซงโอ้ อ้าว อันนี้มัน มกอิหยัง
มกแม่เปะ
ไข่ไม่เป่งแบบนั้นเหรอ
แม่น
โอ้แต่อันนี้ใส่ใบใหม่เนาะ
ที่เขากับหยัง
อันนี้เป็นโตอีหยังอันนี้
จี
จุจี จุจีเอาไปใส่แกงหน่อไม้เนาะหรือว่าไปคั่วกินก็ได้เนาะ นี่โอ้ตัวอึ่งเด้อนี่ เห็นอยู่บ่เนาะตัวอึ่ง โอ้ หลายเลยหลายเลยทางนี้
บาดเดียวได้หลาได้เฮ็ด
อันนี้แม่นอันแม่นหยังอันนี้
ผักอีขู่หอมอีขู่
ผักหอมอีกู
แม่นเอาไปตำแจ่ว
ไปตำแจ่วหอมดีแม่นบ่
แม่น
ป้าขายมัดจั่งใดนี่
ตัวนี้นี่มัดละ20 บาท3มัด50
โอ้มัดละ20 บาทขอจับให้เบิ่งมัดหนึ่งในหลายส่ำใด
ตัวนี้20 บาท
ตัวนี้20 บาทเนาะ
3มัด50
อันนี้มัดหนึ่งอันนี้20 บาท เอาไปตำแจ่วจี้ตำแจ่วเนาะ
อีมิวบ่ได้ขายหยังบ่เซล
หอม
เอาบักเซลได้ขาย
เบิ่ง ตั้งให้เพิ่นก่อน
โอ้ยอีมิวบ่ได้ขาย อันนี้นี่3มัด100 มึงก็บ่เอาของขึ้นไปมึงได้ขาย
อันนี้มัดใหญ่หน่อยหนึ่ง3 มัด 100มีไอ้3 มัด 100กับ3 มัด 50 <laughs> โอ้ มีแต่อาหารนี่อาหารบ้านเฮาได้นี่เนาะ โอ้น้ำผึ้ง โอ้น้ำผึ้งแก้วบักใหญ่หนึ่ง ป้าน้ำผึ้งป่าบ่
จ้า
โอ
ขวดหนึ่ง 200
้ 200ถ้วนบ่
จ้า
ป้าขวดละ200ตกเงินกีบนี่เท่าใดนี่เอื้อย
100,000จ้า
ขวดละ100,000 100,000 กีบ
อึ่งไข่ก็มีเด้ออึ่ง
อึ่งนี่อึ่งแม่ไข่บ่
เอออึ่งแม่ไข่
โอ้
เฮ็ดบดอ่อนผักหวานอึ่งไข่เด้อ
ยำอึ่งมีแล้วเด้ อยำอึ่งนี่ ป้าอันนี้หนัง
เอาดอกกระเจียวบอกกำละ10 บาทเอาหยังบ่เอาอึ่งบ่พอเอ้ย
หนั
อึ่งไข่บ่
งควายบ่ หนังตัวควายขายมัดละจั่งใดนี่หนังนี่
สี่มัดร้อย
ตัวใหญ่บ่ตัวน้อย
ตัวใหญ่มัดละร้อย
ตัวใหญ่ละมัดละ100
แบบหนังเวียงจันทน์ตัวใหญ่ตัวใหญ่มันจะเป็นหนังมาตะเวียงจันทน์
โอ้ตัวใหญ่นี่มาแต่น่ะหนังเวียงจันทน์
ตัวนี้หนังเมืองปากเซ
อันนี้มัดไอ้มัดละ100นี่มันมีจักเส้น
มันมี2 4 6มันมี7เส้น
มัดละ100นี่มี7 เส้นตัวน้อยเด้ซะเท่าใดเกาะ
ตัวหน่อยสี่มัดร้อย
4 มัด 100มัดละ25 บาท25 บาทมี5 เส้นเนาะเออเราขอเบิ่งเด้อ ขอถ่ายแด่ ปลาแห้งเพิ่นก็มีขายเนาะ โอ้ทางนี้เป็นมะม่วงกินส้ม อ้าวร้อนๆกินส้มเนาะอ้ออันนี้แม่นหยังนี่
อันมักจ้อง
โอ้อันนี้หมักจอง
บ้านสิเอิ้นมักจ้องทางบ้านก็สิเอิ้นมักสำรองสำรอง
คนไทยเอิ้นว่าหยังเกาะ
สำรอง
ส้มลอง
สำรอง
สำรอง ขอเบิ่งแหน่เด้อ อันนี้หมักจ้องปากเซเพิ่นเอิ้นว่าหมักจ้องนี่เอาไปแช่แล้วก็ใส่เฮ็ดป่นปลากินแซ่บ นี่หมักจ้องปากเซ <laughs> คนไทยเอิ้นว่าหมากสำรอง บ่ ขอบใจหลายๆเด้อ ว้านี่ น้องเมื่อกี้นี้น้องจำพาสปอร์ตอยู่นี่ลงมาแล้วก็เห็นเพิ่นนั่งอยู่นี่เต็มเลย ทางนี้นี่ก็คือมาทางนี้เนาะนี่เนาะ นี่มานี่ย่างเลี้ยวขวามานี่เพิ่นขายเครื่องบักหลาย มีแต่ของบ้านเราทั้งนั้นเลย แม่นไผที่เขามาเที่ยวอยู่ทางช่องเม็กนี่ก็ มาเลาะมาเบิ่งได้เด้อนี่ของกินกับข้าวไปเฮ็ดกินเนาะซื้อเอาไปเฮ็ดกิน โอเคเดี๋ยวน้องก็สิเข้าไปทางช่องเม็กเนาะไปจ้ำพาสปอร์ตขาเข้า จ้ำพาสปอร์ตขาเข้าประเทศไทยต่อ เดี๋ยวไปหาคนไอคนขับเรือไปหาไอ้คนขับรถก่อน เอารถข้ามเส้นเคย นี่ตอนนี้เราก็เข้ามาทางช่องเม็กฝั่งประเทศไทยแล้ว ก็คือขี่รถตืดมาหน่อยเดียวนี่ก็ฮอดแล้วเนาะ นี่อันนี้ก็คือด้านทางช่องเม็ก รูปแบบเพิ่นก่อสร้างตึกอาคารนี่แปลกใหม่เนาะ มันเบิ่งแล้วก็แปลกตาดี แต่ก็งามเนาะน้องสิไปจำพาสปอร์ตข้างในก่อนเด้อ คนกับรถนี่จำบนละที <laughs> จำคนละเทือจำคนละอัน <laughs> เย้ตอนนี้น้องก็ออกมาจากด่านขาเข้าทางฝั่งประเทศไทยเรียบร้อย เดี๋ยวน้องกะสิขึ้นรถเนาะแล้วกะสิเดินทางไปต่อ รถหลายซุมื้อเว้ยขนาดมื้อนี้เพิ่นเริ่มสงกรานต์แล้วเนาะคนข้ามกะยังมี อยู่แต่กะบ่หลายเท่าที่มื้อที่น้องข้ามมา เดี๋ยวน้องขึ้นรถกันเด้อ เมื่อกี้นี้น้องลืมแจ้งเนาะว่าน้องนี้จำขาเข้า ทางขาออกมาจากประเทศลาวแล้วก็ขาเข้ามาประเทศไทยทางช่องเม็กเนาะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามสาธิตนิมการโรดเข้าสู่ถนนหมายเลข 217
ยังไง เขา location คือเก่าเพราะว่าสิเดินทางไปทางมุกดาหารเนาะมื้อนี้ ก็คือน้องออกมาจาก ฝั่งลาวเข้าฝั่งไทยนี่ก็เสียด่านละ200เนาะออกฝั่งลาวนี่ก็200เข้าฝั่งไทยนี่ก็200ก็เป็น400เนาะ สำหรับคนไทยเนาะที่เอารถข้ามไปลาวแล้วก็เลยสิกลับ มาก็คือ กลับมาจาก เที่ยวลาวแล้วกลับมาฝั่งไทยนี่เนาะก็สิเสียค่า ผ่านด่านประเทศลาวนี่ก็คือ130 บาท ไอ้30 บาทนี่ก็คือเป็นค่าที่เพิ่นว่าล่วงเวลาเนาะก็คือมื้อนี้นี่เป็นวันที่13อยู่ลาวนี่ก็คือเริ่มลิ้นปีใหม่แล้ว แล้วก็ มาเข้าทางช่องเม็กนี่ก็เสีย25 บาท รวมทั้งหมดทั้งมวลก็ถูก155 บาท แค่นี้ <laughs> แล้วนี่รถได้ <laughs> โอ้ คนเยอะมาก วนอีกด้านหนึ่ง ท่าเต้นว่าเป็นสองร่องไป
มาตรการที่ผล24ทั้งหมด
อีก 100 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2134 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน
งามอยู่เด้อ
เอาลงได้บ่
นี่เดี๋ยวระวังมันเปียกเนี่ยเดี๋ยวข้างเทิงนี่
เที่ยงกุยซื้อไปกินซาบู เอาผู้สาวมากวางเลยเจ้าจอสมออันนี้ดิโอ้นี่ผู้สาว
จ้า
ไอ้โตเท่าไหร่เนาะ
ตัวละ120 บาทค่ะจักไม่
ตำสมน้ำบอก
นี่
นี่เก่าตำสมน้ำมันไก่ตัวหนึง
ไก่นี่ซับบ่ค่ะหรือเอาเป็นตัวห่อไปเลย
ซับ ซับครับ
ซับ
ครับ
ส้มตำเนี่ยเอาเผ็ดบ่
โบเพชรค่ะ
บ่เผ็ดเนาะข้าวเหนียวน้ำบ่ค่ะ
ข้าวเหนียวน้ำนะ10 บาท
10 บาทจ้า
ขายอยู่ว่า10 บาท
ขาย
ผู้สาวมากวักจอดเลยหัวในเรื่อง โอ้ เดี๋ยวขอทายเจ้าของก่อน ตอนนี้น้องกาเดินทางมาแต่อันส่งเม็ก มาไกลจะฮอดอุดรแล้วเนาะตอนนี้
ท่านเหลืออีก70กว่ากิโล
เหลืออีก70กว่ากิโลจังถึงอุดรตอนนี้เวลากา3 ทุ่มแล้ว3 ทุ่มตรงเป๊ะๆแล้ว
คือไก่อยู่เขาสวนกวาง
ก็เลย แวะมาซื้อไก่อยู่เขาสวนกวางบ่ที่นี่
แมนทางผ่าน
น้องก็เลยมาแวะซื้อไก่อยู่เขาสวนกวางเพราะมันเป็นทางผ่านซื้อไปไว้กินตอนค่ำเนาะเพราะว่า แต่มันจะหิวเขา
ขับรถเบิดขับรถเบิดมือเลย
มันก็ นั่นแหละ
นั่งรถเบิด
เพื่อไปหอดอุดรมันก็สิเดิกแล้วเขาก็สิกู้เก็บหานมาแล้ว ขับรถมาแต่ส่งมิกมาถึงอุดรครับ เบิดแรงเลย เบิดมือเลยเนาะเขาขับมาประมาณจากโมงนี้
ต้องขามช่วงเกือบเที่ยงเลยครับ5 โมงเช้า
อ๋อ
แทบไม่ได้พักเลย
นี่ เดี๋ยวน้องถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ร้านนี้มีหมาดำ
โอ้
เขาเจ้าบ่ขายเด้อ
ขายอะไรจะเอาไปเลี้ยง โอ้นี่เนาะ ร้านแถวนี้เต็มเลยขายไก่ปิ้ง ปิ้งไก่ นี่ มีบ่อนนั่งให้กินข้าวพร้อม หลายโต๊ะอยู่เด้อนี่เด้อ เอาได้ค่ะ
180 บาทค่ะ
180 บาท นี่ได้อาหารมาแล้ว เดี๋ยวเขาถาเงินทอนนำเพิ่นก่อน จักหน่อย เอาไว้ ผู้สาวนี่เว้าม่วนเว้ย <laughs> เฮ้ยออกเดินทางต่อเฮาบัดนี้ โอ้ย มุ่งหน้าสู่บ้านเลย <laughs>
โอ้มันแฮงสวยงามคือกันเว้ยตัวนี้
มุ่งหน้าเดี๋ยวน้องเดินทางต่อก่อนเด้อ
โอ้อัน
บ๊ายบาย
ว่า งามขึ้นจากเลยเลยคนหนึ่ง